ครับพี่ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพี่ครับ วันนี้ผมมาส่งที่จังหวัดมุกดาหารอำเภอ
ดอนตาล ตำบลป่าไร่บ้านป่าไร่
อำเภอ ครับพี่ขอ
ตำบลป่าไร่อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ
ครับ ครับ ขอทราบชื่อคุณพี่หน่อยครับ
ชื่อเพชรครับ
ครับ พี่เพชรครับไอ รู้จักสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ได้ยังไง
รู้จักจากเคยญาติมาญาติเขาสั่งมาก่อนนะครับ
อำเภอเดียวกันนะฮะ
ก็ ครับบ้านเดียวกันนี่นะครับ
เขาปลูกนานหรือยังฮะ
ปลูกได้ ได้เกือบเดือนแล้วครับ
อ๋อ อันนี้ญาติญาติญาติแนะนำบอกต่อ
ครับ ญาติแนะนำบอกต่อนี่ครับ
ครับ แล้ววันนี้คุณพี่ลองสั่งมาดู
ครับลองสั่งมาดูแต่ก่อนก็สั่งมามาทดลองดูก่อนแล้วนะหกหกต้นนะครับสั่งกับเฮียหมู
ครับ สั่งทางไหนครับทางไปรษณีย์
ทางทางไปรษณีย์นะครับ
สวยไหมครับผม
สวยอยู่อยู่ด้านในนะ
ครับ แล้ววันนี้ที่มาส่งนี่ถูกใจไหมพี่
ถูกใจมากเลยตอนนี้นะครับ
ครับ ครับก็ ขอบคุณพี่นะครับ ที่ให้ความไว้วางใจสวนนะครับวันนี้
ครับ ครับครับไม่เป็นไรครับ
ที่จังหวัดมุกดาหารอำเภอดอนตาล
ดอนตาล ตำบลป่าไร่นะครับบ้านป่าไร่นะครับ
ครับขอ ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับคุณพี่ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
อ่าครับขอบสุดท้ายขอบ
ครับ ครับ
ขอโทษนะที่ทำให้คุณรวย หวังว่าเป็นเศรษฐีวันหน้านะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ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 สมมติปากนะครับ